ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความจริง ร่วมสนับสนุนสินค้าคุณภาพจาก T-News ข้าวคืออาหารหลักที่คนไทยรับประทานกันทุกบ้านทุกครัวเรือน เป็นสารอาหารหลักคาร์โบไฮเดรตที่สำคัญต่อร่างกายของคนเรามากที่สุด แต่การเก็บข้าวสารของคุณเป็นอย่างไร คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ ที่คุณต้องเจอทั้งความชื้น เชื้อรา มด มอด แมลง แถมยังพบกับฝุ่นและความสกปรกอื่นๆมากมาย T-News Direct ขอแนะนำนวัตกรรมที่น่าทึ่ง ช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเป็นกอง ถังเก็บข้าวสารระบบสุญญากาศ Silo Capsule Rice ที่สามารถช่วยป้องกันความชื้นเชื้อราให้แก่ข้าวสารของคุณ แถมยังมีตัวที่ช่วยป้องกันมอด มด และแมลงต่างๆ เท่านั้นยังไม่พอ ถังเก็บข้าวสารระบบสุญญากาศ Silo Capsule Rice ยังมีช่องตวงข้าวสารอยู่ด้านล่าง จะช่วยให้ข้าวสารของเก่า ได้ออกมาใช้ให้หมดก่อนของใหม่ เท่านี้คุณก็จะรู้ปริมาณการตวงข้าวในแต่ละครั้ง ซึ่งตวงได้ถึง หนึ่งร้อย กรัมต่อครั้งอีกด้วย ถังเก็บข้าวสารระบบสุญญากาศ Silo Capsule Rice จากราคาปกติราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่สำหรับแฟนข่าว T-News T-News Direct เสนอให้คุณในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรได้เลยตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เอส เอ็ม เอส สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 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 ดับเบิลยู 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 ดอท ที นิวส์ ไดเรก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และแฟนเพจ T-News Direct การเก็บข้าวสารที่ยุ่งยากและเต็มไปด้วยมอดมดแมลง รวมถึงการตวงปริมาณข้าวสารที่ไม่พอดีต่อความต้องการจะหมดไป เพียงคุณมีถังเก็บข้าวสารระบบสุญญากาศ Silo Capsule Rice ในราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกติ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ย้ำ ราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรสั่งซื้อตอนนี้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เอส เอ็ม เอส สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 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 ดับเบิลยู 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 ดอท ที นิวส์ ไดเรก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และแฟนเพจ T-News Direct